สืบเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะครับการที่จะไปทานอาหารหรูๆตลอดเวลาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยทีเดียวนะครับวันนี้เสือร้องไห้จึงอยากขอนำเสนอซีรีส์หนึ่งร้อยบาทมีทอนนะครับ
ใช่ครับผม เอ้ยกำเงินไปแบงค์ร้อยมีทอนนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหดีเลย
จะเป็นการรวมร้านที่ขายไม้จิ้มฟันนะครับรองเท้าแตะ
มันกินได้ไหมครับผม
ผมว่านั่นมันร้านยี่สิบบาทแล้วล่ะได้ห้าชิ้น
เมนูที่หลายๆคนคิดถึงคือก๋วยเตี๋ยวนะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรที่แบบกินได้บ่อยๆมีหนึ่งร้อยบาทคุณมีทอนแน่นอนวันนี้เราสี่คนนะครับก็จะไปเอาร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆแถวบ้านเราเอามาฝากคุณผู้ดูกัน
แต่ละคนก็จะมีร้านเด็ดต่างกันใช่ไหมของคุณจะไปฝั่งไหนครับ
ใช่ครับผม
ผมขอเป็นตัวแทนของย่านบางนานะครับจะขอนำเสนอก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ผมชอบที่สุดในย่านนั้นละกัน
อ่าดี
ทางพี่แหละครับ
เนื้อกูอยู่บ้านครับผมวันนี้ เพราะว่าวันนี้เป็น host ให้กับทุกคนแต่วันนี้เดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์ให้พวกคุณด้วยระหว่างที่พวกคุณออกไปซื้อกันเนี่ยผมจะเตรียมร้านของผมเอาไว้เพราะว่าตอนที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ยเป็นช่วงที่เขาไม่อนุญาตให้ทานที่ร้าน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์พวกคุณแล้วคุณล่ะ
ผมมีอยู่ร้านหนึ่งครับที่อยากจะมานำเสนอแถวห้วยขวางร้านหมูกระทะคุณเปิ้ลจำได้ไหมแถวนั้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งชื่อเปลวอยู่
แล้วทำไมคุณที่อยู่สีลมเนี่ยนะครับทำไมไม่หาร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนั้นทำไมคุณถึงไปผูกใจกับร้านที่อยู่ในย่านรัชดาครับผม
ผมให้คำย่อสามคำนกป
แนทกินก๋วยเตี๋ยวเปลว
อ๋อ
ผมเด็กเก่าเยาวราชเราก็เลยจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวผมชอบกินตอนเด็กๆเขามีชื่อเก่าว่าก๋วยเตี๋ยวฉายาป้ายรถเมล์ตลาดน้อยเขาเปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นก๋วยเตี๋ยวรูคือจะบอกว่าแถวเยาวราชตลาดน้อยพวกนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยเพียบอยู่แล้วแต่ร้านเนี้ยเยี่ยม
เฮ้ยแต่การที่จะไปจอดรถทานก๋วยเตี๋ยวแถวนั้นน่ะมันจอดรถยากมากเลยนะครับ
นั่นน่ะสิครับผมก็ไม่รู้ผมจะไปยังไงดี
แล้วเราจะมีใครมาช่วยเราไหมครับเนี่ย
ตัวช่วยไหมครับ
โอ้ยผมมีเงินไปถึงร้อย
ใครจะช่วยเราได้ครับเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับเพราะวันนี้มีพี่ๆจาก ASAP ซึ่งจะมาช่วยบริการครบวงจรเกี่ยวกับรถและการเดินทาง สะดวกสบายมากๆคุณนึกถึงการจราจรบนถนนเยาวราชหรือคุณไปส่งไปรับลูกตอนเช้าไปสนามบินมีญาติผู้ใหญ่ไปโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นพี่ๆ
ครับผม
ASAP จะมาช่วยครับทำให้การเดินทางคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น
แล้วจะบอกว่าเรื่องหนึ่งร้อยมีทอนเนี่ยเกี่ยวกับ ASAP ด้วยนะใครดูอยู่ตอนนี้โหลดแอปไปก่อนเลย
เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ผมส่งพวกคุณไปเลยสามมุมเมืองหลายคนที่ดูรายการเสือร้องไห้เอ๊ะร้านนี้ผมไปแล้วไม่เจอเดี๋ยวนี้คุณถ่ายหน้าร้านมาให้คนดูด้วยว่าเป็นยังไง
ชี้ชัดๆ
ได้เลย
เออบรรยากาศร้านเป็นยังไง
ได้เลย
แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้ผมเตรียมบรรยากาศบ้านของผมให้คล้ายๆร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าระหีว่างที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยเขาไม่ทานที่ร้านอ่ะพวกคุณไปกันก่อนเลย
ด เจอกันเดี๋ยวกลับมา พี่จาก ASAP ป่ะครับโอ้โหคุณครับ พี่เจครับใส่เที่ยวใส่อะไรผมใส่ทุกอย่าง สั่งเสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวรูนะครับร้านนี้กินตั้งแต่เด็กนะครับเมื่อก่อนที่เป็นป้ายรถเมล์อยู่เขาเลยเรียกฉายาก๋วยเตี๋ยวป้ายรถเมล์ตลาดน้อย character ของร้านก๋วยเตี๋ยวแถวเนี้ยเป็นอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะมันจะเป็นทรงเนี้ย ร้านมันจะทรงเนี้ย สบายครับมีคนรออยู่ เรียบร้อยครับพี่
และพาหนะที่จะพาผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อในวันนี้นะครับก็คือบริการจาก ASAP และนี่คือ รถของผมครับ เดี๋ยวเราให้พี่เอิร์ธไปวนรถนะครับแล้วเดี๋ยวเราซื้ออะไรเสร็จปั๊บเราเรียกพี่เอิร์ธมารับเราอีกทีหนึ่งสบายๆครับผม และร้านที่พี่เอสขอส่งเข้าประกวดนะครับร้อยบาทมีทอนเพราะว่าสามกิโลสี่สิบอะไรครับ ของดีของที่นี่เนี่ยก็ตามชื่อร้านเขาเลยครับก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่สิ่งที่ทำให้เด็ดขึ้นไปอีกก็คือที่เนี่ยเขาขายขาหมูด้วยครับซึ่งคุณสามารถสั่งเอาขาหมูเนี่ยมาผสมกับก๋วยเตี๋ยวได้คุณสั่งเป็นบะหมี่และเอาขาหมูราดได้เดี๋ยวไปดูตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะครับไม่ทราบชื่อพี่อะไรกันบ้างครับ
พี่เล็กค่ะสวัสดีค่ะ ออสค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เฉพาะตรงนี้นะ สามสิบ กว่าปี ดั้งเดิมอยู่ซอยอยู่ดี ตอกจันหน้าตลาดซอยอยู่ดีเลย
ถ้าอย่างนั้นขาหมูนี่ก็ไม่ได้รับมาเราตุ๋นเอง
สูตรของคุณแม่ คุณแม่คิดค้นมา ของเราที่เห็นน้ำสีน้ำตาลเนี่ย ของเราไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะ เคี่ยวน้ำมะตูมก่อนที่จะมาต้มขาหมู ของเราจึงไม่เหมือนกับที่อื่น ที่จะเป็นน้ำสีดำ ของเราจะออกสีน้ำตาลน้ำตาล
ฝั่งน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวล่ะครับมีสูตรอะไรพิเศษไหม
เราก็ปรุงโดยที่เราอ่ะไม่ใส่เศษเนื้อไงใช้แต่เนื้อชิ้นใหญ่ ถ้าเกิดใส่เศษเนื้อลงไป น้ำแกงนั่นน่ะ มันก็จะมีกลิ่นคาวเนื้อ แล้วก็เครื่องเทศ
ทีเด็ดอีกอย่างของร้านนี้ครับคือหม้อไฟครับพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
เวลาเราอยากจะทานเนื้อสดๆ คือเราก็มานั่งปรุงเอง อย่างผักเราก็ให้มาสดๆ เนื้อสดเราก็ให้มาสดๆ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะสั่งครบทุกอย่างเลยตั้งแต่ที่พี่ชอบกินก็คือบะหมี่เดี๋ยวสั่งหม้อไฟไปให้ทุกคนลองชิมด้วยจะเป็นยังไงใครจะมาราชาเนื้อตุ๋นอุดมสุขยี่สิบห้านะครับอย่าลืมว่าสามโมงถึงสี่ทุ่มเนี่ยห้ามจอดหน้าร้านนะครับล็อกล้อจริงนะครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับบริการของอุ้ยโอ้โหมาเหมือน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 ส่งคิวเรามาพร้อมบริการของ ASAP เพราะฉะนั้นเอากล้องขึ้นไปกับผมเราไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเราจะจอดยังไงเรามีรถมารับนะครับ
ร้านที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับเป็นร้าน หนึ่งร้อย บาทมีทอนแน่นอนครับทั้งอิ่มทั้งอร่อยและนี่คือเปลวก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะติดใจมากแต่ว่าด้วยความที่ว่าการเดินทางมันค่อนข้างลำบากหาที่จอดรถยากพอมีโอกาสได้แบบใช้บริการของ ASAP มานะครับเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะสั่งไปเพื่อนๆลอง การเดินทางของเราวันนี้นะครับสบายมากเพราะว่าเราใช้ ASAP นะครับในการมาส่งที่นี่ร้านเปลวเนี่ยหาที่จอดรถยากมากคนมากินเยอะมากฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะมาเนี่ยแนะนำใช้บริการของทาง ASAP ดีกว่า
ระหว่างรอเพื่อนๆนะครับที่กำลังไปซื้อก๋วยเตี๋ยวผมก็เปิดบูธที่บ้านครับคือจริงๆอ่ะตั้งใจจะทอดนี่ฮะเกี๊ยวทอดเพราะว่าเกี๊ยวทอดเนี่ยทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวแล้วอร่อยมากๆพี่โค้ดก็ชอบด้วยและพี่โค้ดเนี่ยแกบอกมาเลยว่าแกอยากกินแผ่นแป้งแบบไม่มีไส้วันนี้ก็เลยไหนๆก็แบบทอดเกี๊ยวแล้วเปิดร้านลูกชิ้นเล็กๆด้วยดีกว่ามีลูกชิ้นปลาระเบิดสิ่งที่ผมชอบมากก็คือนี่ไส้กรอกแดงต้องมีเวลาทอดลูกชิ้นนะครับถ้าเกิดมันลอยขึ้นอ่ะแปลว่ามันสุกแล้วส่วนความกรอบที่เราต้องการเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยว่าอยากได้กรอบระดับไหนยิ่งทอดไปเนี่ยมันจะยิ่งบวมไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะมีการระเบิดกันได้ต้องระวังอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบวมแล้วอย่างงี้บวมแล้วอ่าอย่างงี้ก็ได้แล้วอยู่เหมือนกันเซตไว้แป๊บหนึ่งนะครับเวลามันโดนลมนิดนึงมันจะกรอบมากขึ้นชิมแบบไม่ใส่ซอส ผิวกรอบมากเลยเดี๋ยวขอน้ำจิ้มหน่อย โหน้ำจิ้มเผ็ดอร่อยลูกชิ้นปลากรอบมากอร่อย ตะกี้พี่โค้ดโทรมาแล้วบอกว่าจะถึงแล้วให้เตรียมทอดได้เลยสามลูกสิบบาทนะจ๊ะน้ำจิ้มไหมจ๊ะอ่าน้ำจิ้มนะจ๊ะโอเคจ้า ก๋วยเตี๋ยวพวกคุณก็มาถึงแล้วเราเริ่มร้านแรกของพี่โค้ดเลยแล้วกัน
จุดเด่นของร้านนี้คืออะไร เครื่องเป็นปลา ลวกเส้นได้ดี ลูกชิ้นอร่อย ผมชอบหือกล้วย ส่วนที่ทอดมันเยอะ ผมชอบ
แต่สิ่งที่คนจดจำกันได้มากๆของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือหมูหวานคุณเป็นเครื่องลูกชิ้นปลานะแต่คุณมีเกี๊ยวด้วยที่ทุกคนกินแล้วแบบตกใจคือทำไมเอาหมูหวานเป็นชิ้นๆมาใส่เหมือนชาชู
เยี่ยมเลย
feel เหมือนหมูแดงอ่ะแต่ไม่ใช่หมูแดง
ใช่ใช่มัน
เออ
มันคล้ายๆหมูแดงแต่ว่าเอาเรียกว่ามันเป็นหมูแดงก็ได้อะเอ๊ะกับเขาตั้งแต่ตัวลูกชิ้นปลาแล้วเพราะว่าลูกชิ้นปลาเขาจะไม่ใช่ลูกชิ้นปลาจืดมันมีความเค็มอยู่ในตัวมันมีการปรุงรสอยู่ในตัว
อ่าปรุงรสปรุงรสในตัวเพื่อให้ได้
อืม
feel นี่มีพวงพริกให้ด้วยเหมือนคุณได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณเห็นโต๊ะไหมที่คุณนั่งกันอยู่วันนี้ผมไปขอเช่ามา
โอ้โห
เออดีชอบว่ะจริงลูกชิ้นปลาอันหนึ่งคือลูกชิ้นปลาทอดชอบอะมันเหมือนลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวโรงเรียนอะที่เขาต้องเอาทุกอย่างไปทอดก่อนผมเลือกเส้นให้คุณเป็นบะหมี่เปาะนะ
อร่อยเส้นบะหมี่แบนเนี่ย
ทุกคนคือผมไม่อยากสั่งคุณคุณดูนี่กัน
อ่ะเหมือนกันนี่คือปัญหาของการที่คุณสั่งอะไรกลับไปกินที่บ้านเส้นบะหมี่เนี่ยเป็นก้อนแล้วยังไม่น่าเกลียดเท่าเส้นเล็ก
ผมไปถ่ายงานมาส่งการบ้านล่าสุดสรุปแล้วมีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดสำหรับการสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินที่บ้าน
ยังไงฮะ
ขอเส้นดิบแล้วแยกน้ำมันเจียว
อืม
คือเขาล่ะ
สมัยตอนผมเด็กๆไม่มีเกี๊ยวมาเพิ่มไม่นานนี้
เนื้อเต็มๆจะบอกว่าเกี๊ยวมันจะออกทางเหมือนเวลาคุณกินพวกติ่มซำขนมจีบหมูอ่า
จริงๆร้านเนี้ยเด็ดอะเย็นตาโฟเด็ดนะกลมกล่อมผักบุ้งเยอะ
โอ้อย่างที่พี่โค้ดว่าเย็นตาโฟหลายที่จะมีแบบติดเผ็ดติดเปรี้ยวปรุงมาแล้วเดี๋ยวนี้คือแบบเค็มๆหวานหวาน
เย็นโฟจีน จะบอกว่าร้านที่ผมกินจริงๆเนี่ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวรูนะก็เหมือนเขามีพี่น้องกันอะตอนเช้าๆเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก๋วยเตี๋ยวรูจะเปิดพอประมาณ สามสี่โมงเมื่อก่อนขายหมดอีกเจ้านึงจะเปิดอยู่ข้างๆกันเลยรสชาติคล้ายกันเดี้ยเลยลูกชิ้นใช้ซัพพลายเออร์เดียวกันเป็นพี่น้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปตอนเช้าตอนเที่ยงคุณกินก๋วยเตี๋ยวรูถ้าตอนบ่ายๆเย็นๆหน่อยคุณไปกินอีกเจ้านึงอยู่ข้างร้านเช่าวิดีโอเก่า
เออเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยว New World Video ผมเกือบลืมผมทำบูธทอดพวกเกี๊ยวมาให้คุณกินก๋วยเตี๋ยว
ดีเพราะเกี๊ยวต้องทอดใหม่ๆโอ้ชอบเลยชอบเลย อันนี้ดีอ่ะ
แต่พวกเกี๊ยวทอดหรือว่าเครื่องเคียงที่ทอดๆอย่างเงี้ยคุณต้องไปกินที่ร้านเขาจะอร่อยที่สุด
เพราะฉะนั้นเมื่อนั่งทานที่ร้านได้แล้ว
ไปที่ร้าน
ใช่แล้วอย่าลืมนั่ง ASAP ไปอืม
เกี๊ยวชิ้นนี้เนี่ยไม่มีหมูยังไงฝากพี่ไปเช็คทีมงานพี่หน่อยนะครับไม่ใช่ว่าตักหมูกิน
เปล่าโค้ชอะอยากได้แบบไม่มีหมูด้วย
อ๋อ
บางทีเวลากินบางอย่างก็ไม่อยากได้กินเกี๊ยวมีหมูนะ
อ่าเหมือนที่ท่าพระจันทร์ไงก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวฟรี
ใช่เกี๊ยวฟรีอ่ะอยากกินเกี๊ยวเปล่า
แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วย
เฮ้ยน้ำจิ้มดีมากเลยอ่ะ
ใช่น้ำจิ้มอร่อยมากอ่ะ
คุณผู้ดูหลายๆท่านไม่รู้นะครับว่า เอ อี ของเราน้องพลอยเนี่ยคุณพ่อเขาน่ารักมากคุณพ่อขายลูกชิ้นอยู่นะครับคือลูกชิ้นปลาทอดโกจ้า
ที่เคยไปกินที่ภูเก็ตกัน
อร่อยเลยลูกชิ้นปลาทอดพ่อพลอยนี่ขอคุณพ่อว่าวันนี้ทำเกี๊ยวทอด
ลูกชิ้นปลาโกจ้าของบ้านน้องพลอยเนี่ย character คือตัวลูกชิ้นเนี่ยจะเป็นลูกชิ้นภูเก็ตปกติลูกชิ้นภูเก็ตจะเป็นลูกชิ้นใหญ่ๆเม็ดโตๆแต่ลูกชิ้นของบ้านพลอยมีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นลูกชิ้นคล้ายๆลูกชิ้นปลากายเล็กๆแล้วที่เด็ดคือเขาเอาไปชุบแป้งทอด
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะได้ส่วนของความเด้งของลูกชิ้นปลาและได้แป้งกรอบข้างนอก
อืม
ที่มันจะซับกับพวกน้ำจิ้มที่แบบมีความอร่อย
อยากสั่งอ่ะพลอยสั่งได้ไหมอ่ะ
ขวดเท่าไหร่จ๊ะ สามสิบเก้าบาทไม่แพงนะ
ใครชอบน้องพลอยนะครับไปสั่งน้ำจิ้มพ่อเขาได้
ถ้าขายดีๆนะบอกไม่ไม่ให้พลอยไม่ในอีแล้วให้มันมาขายลูกชิ้น
อร่อย
ขายลูกชิ้นดีกว่า
เออ
เดี๋ยวเพิ่งรีบกินกันอิ่มเพราะว่ายังเหลือสองร้านเอาร้านต่อไปมาไหมร้านต่อไปเป็นของใครดี
ของผมไง
ร้านต่อไปเป็นร้านของนัตตี้นั่นคือร้านที่ชื่อว่า
เปลวก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ เอกลักษณ์ของร้านนี้คือเขาจะมีหมูแผ่น
กลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากคือมีความมันเข้มข้นความเผ็ดที่เยอะมาก
หัวเพียบอ่ะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบต้มยำจริงๆอ่ะยำจริงจังอ่ะ
เส้นบะหมี่น่าสนใจนะเป็นเส้นบะหมี่ที่ขนาดเท่ากับเส้นหมี่เส้นเล็กๆนะครับ
ดูเดือด
ปรุงดีเหมือนกันนะหวานมากแต่มีเปรี้ยวมาเป็นคู่กัน
คือรสจัดจ้านอ่ะ
แล้วก็เครื่องที่นี่มีเยอะถ้าคนที่แบบอยากกินหมูก็มีอยากกินเครื่องทะเลก็มี
อ่าผมเจอแล้วผมเจอปลาหมึกแล้วก็เจอกุ้งด้วย
ปลาหมึกชิ้นเบ้อเร่อเลยดูดิ
ความสู้ฟันความสดได้อยู่เลยนะปลาหมึก
จำได้ว่าเป็นจอดรถยากมากนะ
ใช่ใช่คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะหาที่จอดยากแล้วรอคิวนานนี่ไงเราถึงต้องใช้บริการจาก ASAP
แสดงว่า ASAP เนี่ยช่วยการที่เวลาไปทำงานในย่านธุรกิจหรือตรงไหนที่มันจอดรถยากๆอย่างเช่นการไปสนามบินอย่างเงี้ยมันคือการไปเที่ยวเดียวมันดีกว่าคุณจะไปหาที่จอดรถบางทีคุณตกเครื่องนะคุณนึกออกไหมถ้าเกิดคุณขับรถไปคนเดียวอ่ะคุณไปจอดตรงนั้นแล้วก็มีคนเขาดูแลเนี่ยบางทีอ่ะเราไม่ได้ดูด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นใช้บริการแบบนี้ทำให้ชีวิตของคุณมันง่ายแล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะครับไอ้คอนเซ็ปต์ของเราที่บอกหนึ่งร้อยบาทมีทอนเนี่ยแหมมัน sync กับหนึ่งอย่างของพี่ๆ ASAP เขาพอดีเลยเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าถ้าคุณสมัคร ASAP Club นะครับเพียงเก้าสิบเก้าบาทคุณสามารถเลือกใช้ได้หนึ่งบริการจากเจ็ดบริการของเขาเลยนะ
อืม
เฉพาะ หนึ่งหมื่น คนแรกเท่านั้นพี่โค้ด
เจ็ดบริการมีอะไรบ้างอ่ะ
หนึ่งคือบริการเช่ารถรายวันอันนี้คือคุณเอามาแต่รถคุณขับเองสองคือบริการเช่ารถพร้อมด้วยคนขับก็คือที่เราใช้เมื่อกี้อ่าสามคือบริการขนย้ายสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็คือใครแบบมีน้องหมาจะเอ้ยย้ายบ้านหรือ
อ่า
น้องแมวหรือบางคนเลี้ยงอูฐอย่างเงี้ย
ว่าต้อง พาไปนู่นนี่ เป็นชีคหรือว่าเป็นสุลต่าน
สมมุติว่าถ้าเกิดคุณมีเพื่อนและเพื่อนคุณเลิกกับแฟนแล้วเย็นวันนั้นมาหาเลยเฮ้ยมึงกูเสียใจมากเลยคุณแล้วคุณก็ไปด่าแฟนเขาเสียเสียหายหายวันรุ่งขึ้นกลับมาเพื่อนแม่งดีกับแฟนคุณก็สามารถใช้บริการนี้ได้เลย
เออ เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคุณเป็นหมาไงครับ
บริการที่สี่บริการขนย้ายของครับก็คือใครจะย้ายบ้านหรือว่าย้ายคอมอะไรเงี้ย
เออ
เขามีรถมารับให้แต่คุณเป็นคนขนเองนะเขาไม่ได้มีคนมาช่วยแบบยก
อ๋อ ย้ายหออะไรอย่างงี้อ่ะ
อ๋อเอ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 อ
ห้าบริการคนขับรถคือคุณมีรถ รถไปสังสรรค์อ่าไปสังสรรค์
ไม่สามารถขับได้
มีคนขับให้ บริการที่ หก ครับ บริการรถลีมูซีน บริการรถพร้อมคนขับนี่แหละ เพียงแต่รถที่คุณได้จะดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นรถพี่แนทวันนี้
อ่าวันนี้นั่งแบบสบายๆเลย
เออเออเออ
หรูขึ้นหรูขึ้น
และบริการที่ เจ็ด ครับ เหมาะสำหรับประเทศไทยที่กำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงวัย ก็คือบริการรถรับส่งผู้สูงอายุ
อันนี้ดีอันนี้ผมบอกเลยอันนี้ดีมากเพราะผมบอกเลยว่าใครๆอยากเป็นลูกกตัญญูเนี่ยผมแนะนำเลยว่าบริการนี้ดีพ่อแม่เราจะไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ
ครับผม ใช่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 
สมัครสมาชิกตั้งแต่วันที่หนึ่งนะถึงสิบสี่มิถุนายนให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องง่ายกับ ASAP Club อ้าวโหลดเลยนะเพราะฉะนั้นใครมีตอนนี้โหลดเลยนะแล้วเราใช้เลือกได้เลยจากหนึ่งในเจ็ดนี้ราคาเนี่ยแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นอ้าว
ครับผม คนแรกนะ
หนึ่งหมื่นคนแรกนะโดดโดดเลยนะครับให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องง่ายกับ ASAP Club ครับ
แต่นอกเหนือจากนั้นครับที่ร้านเนี่ยเขามีของทอดด้วยเต้าหู้ทอดกุ้งทอดลูกชิ้นปิ้งผมเลยเอามาเผื่อไว้ตอนนี้ผมนี่ผมไม่เคยลองไง
อ๋อเหรออันนี้จากที่ร้านเหรอเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
มีกุ้งทอดเนี่ยผมเห็นแล้วแบบเฮ้ย
น่าสนใจนะ
น่าสนใจน่าสนใจเฮ้ยผมชอบอันนี้
กุ้งเป็นตัวตัวเลย
ผมว่านี่น่าจะเป็นทีเด็ดร้านเขานี่เราเอามาทอดเองเหรอ
เดียวคุณพี่เขาทอดมาแล้วจ้ะ
เหรอ วางทิ้งไว้สักระยะหนึ่งมันยังกรอบอยู่เลยนะ
ที่มันยังกรอบขนาดนี้นะครับเพราะเราเดินทางด้วย ASAP ครับทำให้เราเดินทางจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเร็วๆ
เฮ้ย
เกี๊ยวกรอบยังกรอบอยู่
เฮ้ยอยากจัดปาร์ตี้ก๋วยเตี๋ยวของเสือร้องไห้ตอนเที่ยงอ่ะถ้าเราเปิดนะสักห้าสิบนะเราให้แบบแฟนๆเขามากินกันฟรีๆแล้วเราเอาแบบเครื่องร้านนู้นร้านนี้ที่เราชอบรวมกันนี่คงสนุกกันนะ
เออ
ยังมีอีกร้านหนึ่งนี่ร้านไอเดีย
และนี่คือก๋วยเตี๋ยวจากร้านราชาเนื้อตุ๋นอุดมสุข ยี่สิบห้า ครับ
เออร้านนี้ดังมากๆนะครับใครที่เป็นชาวอุดมสุขเนี่ยจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีตกใจอย่างหนึ่งมากคือเขาให้เนี่ยแคบหมูมาเยอะมากงี้เลยเหรอ
ผมซื้อมาสี่ห่อ
โอ้โห
คือไม่ได้ให้เยอะแต่แกซื้อเยอะก่อนจะไปถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อถามคำหนึ่งก่อนสิอันนี้คืออะไร
นั่นคือบะหมี่ขาหมู เพราะที่ร้านเขาเนี่ยนอกจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วเนี่ยเขามีขาหมูขายด้วย
อ๋อเฮ้ยดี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 
เขาก็ลอง mix สูตรขึ้นมาว่าเฮ้ยมันมีลูกค้าบางคนที่เขาไม่กินเนื้อ
อ๋อ
แต่มากับเพื่อนที่กินเนื้อ ซึ่งวันนี้ที่ไปถ่ายเพิ่งรู้ว่าจริง ๆ แล้วร้าน original ของเขาอยู่ที่บางรักตอกจัน
หลังจากชิมไปบอกก่อนเลยว่าก๋วยเตี๋ยวขาหมูเนี่ยตัวขาหมูโอเคแต่ที่ทีเด็ดผมว่าน่าจะเป็นเส้นมากกว่า
ผมว่าตัวน้ำราดเนี่ยก็อร่อยนะ
บะหมี่ร้านเนี้ยเหมือนกินถึงบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตอนเด็กๆเลยอ่ะมันเหมือนเส้นมันจะบะหมี่นุ่มๆอ่ะ
แล้วก็ผมขอชื่นชมตัวแคบหมูกรอบคือบางร้านมันเคี้ยวไปแล้วมันจะมีกลิ่นหืนนิดนึง
แต่นี่อร่อยเลยใช่ไหม
อืมน้ำซุปอะทำให้ผมคิดถึงอะไรรู้ไหมน้ำซุปของวัฒนาพาณิชย์มีความเข้มข้นเป็นเนื้อตุ๋นมีเครื่องยาจีนหน่อยนึง
ไปทางวัฒนาพาณิชย์
อืมใช่ใช่ใช่
รสสัมผัสก่อนมีความหนืดจากเขาเรียกว่าวัวทั้งตัวทั้งเครื่องในเอยทั้งคอลลาเจนอะไรทั้งหลายเนี่ยทำให้มันมีความหนืดของรสอยู่
เป็นเพราะว่าน้ำซุปของเขาไม่ได้ใช้เศษเนื้อต้มเขาใช้เนื้อชิ้นใหญ่ต้มลงไปเลย
ใครที่ตอนนี้ดูอยู่และหิวนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมใช้บริการของ ASAP แล้วไปลองทานกันดู
อืม
น้ำเริ่มได้แล้วลองลูกเนื้อสดหน่อยดิ
จะบอกว่าในบรรดาเครื่องทุกอย่างในร้านเขาอะผมชอบเนื้อสดที่นี่ที่สุด
จริงเหรอเฮ้ยผมชอบกินเนื้อสดมากเลยนะ เฮ้ยเนื้อสดเด้งดึบดับดึบ
เนื้อสดอร่อยมาก
ก็อร่อยซุปก็อร่อย
ทุกอย่างดีแต่ว่าซุปเนี่ย
เหมือนเป็น playmaker
เออเป็นตัวเชื่อมนะเชื่อมทุกอย่าง
บอก location หน่อยอยู่ตรงไหนอะ
อุดมสุข ยี่สิบห้า อยู่ตรงปากซอยเลย
จอดรถได้ไหม
จอดได้แค่ช่วงสั้นๆ คือตั้งแต่ สิบโมงจนถึงบ่ายสอง
เอ้าแล้วเมื่อตอนบ่ายไปซื้อมายังไงอะ
ก็ต้องไปด้วยบริการของ ASAP สิครับ เอ้ยแต่เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าตอนที่ไปถึงร้านมันสามโมงกว่า พี่เจ้าของร้านจะเดินมาบอกเลย เฮ้ยน้องจอดรถตรงไหน หน้าร้านจอดไม่ได้นะ เพราะว่าเจ้าที่แรง มาอีกทีเออมีแบบประคำห้อยอยู่ตรงล้อรถ
ล้อรถซึ่งจะบอกว่าถ้าโดนอย่างนั้นเนี่ยคุณไปจ่ายค่าปรับเนี่ยคุณโดนสามร้อย ห้าร้อย
อ่า
แต่ถ้าคุณกด ASAP ขึ้นมานะฮะ
กี่บาทครับ
เก้าสิบเก้าบาทเลยครับผมหนึ่งหมื่น
เออ
คนแรกนะดูอ่ะกดก่อนเลยเอางี้วันนี้คุณแค่โหลดแล้วพรุ่งนี้คุณนั่งไปทำงานนั่งไปทำอะไรคุณก็คุ้มแล้ว
จริง
ถูกไหมคุ้มแล้วแล้วไม่ใช่แค่เรื่องรถธรรมดารถดีๆก็มีเออพาน้องหมาไปอาบน้ำก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปส่งที่ไหนก็ได้สบายเลย
เออ
สำหรับคุณผู้ดูที่อยากดูรวยทิปนะครับก็เรียกบริการของ ASAP มา
เออ
ให้เป็นรถตู้เอาผ่านแล้วคุณก็เตรียมชุดเสื้อผ้าขึ้นไปสักยี่สิบกว่าชุดค่อยๆเปลี่ยนทีละชุดแล้วก็ถ่ายบอกว่าเอ้ยวันนี้ไปนี่ชีวิตดีจังอะไรอย่างเงี้ย
ลิมูซีน
สามร้านวันนี้ดีนะประทับใจทุกร้านดีเลยก็ใครอยากกินก็ลองดู
อืม
ราคาหน่อยดีกว่า
เริ่มต้นถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเนี่ยอยู่ที่จานละห้าสิบบาทแต่ถ้าเป็นหม้อไฟนี่ไม่อยู่ในคอนเซปต์ร้อยบาทมีทอนเพราะนี้สามร้อย
อ่าสี่ร้อยบาทมีทอน
แต่คุณดูของ
เยอะเยอะเออ
ที่เขาให้มาก่อน
เฮ้ยเกาเหลาชามคุณห้าสิบบาทเขาเยอะแล้ว
ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณ ASAP ด้วยพาพวกเราไปถ่ายร้านอาหารดีๆมา
เออ
มาแชร์กันนะครับ ASAP ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับรถและการเดินทาง
เออขอบคุณมากเนาะ
ลาไปแล้วครับไปแล้ว
ลาเลยครับกินต่อแล้วเนี่ย
ไปเจอกันตอนหน้าเนาะ
ไส้กรอกหมูจ๋า
เออใช่หมูจ๋า
ไส้กรอกหมูจ๋า
แต่มันไม่ได้ทำมาจากหมูนี่ครับ
หรือจะให้เรียกหมาจริงๆครับ